สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงที่อุบลราชธานีนะครับ กับเจ้าทีดี1ครับทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา แล้วก็ 4x4 นะครับ sub bass แผ่นดินไหวนะครับโปรโมชั่น 65,500 บาทนะครับ แล้วก็โปร 79,900 บาทนะครับ แล้วก็มี 4x4 BV นะครับชุดนี้ก็เตรียมส่งมอบ แล้วก็ 4x4 1ชุดนะครับ นี่ครับวันนี้อัปเดตวันนี้ 25 กุมภาพันธ์บรรยากาศยามเที่ยงที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆมี sub bass เทอร์โบนะครับ 5,450 บาทครับตู้พร้อมดอก i4S ตัวนี้ครับตู้เปล่าก็ 2,550 บาทนะครับตู้เปล่า แม่อัตราภูเขาความเร็วตะแกรงเหล็กซีระเบิดนะครับเดี๋ยวส่งมอบ เดี๋ยว sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว ตัวนี้เป็น BV 18 นิ้วมีโปรโมชั่น 2,395 บาทนะครับถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ ลูกค้าที่สนใจก็สั่งจองรีบสั่งจองก่อนหมดโปรโมชั่นถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับเดือนนี้มี 28 วันครับปี 65 นะครับ แผ่นดินไหวอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนี่ป๋าตองก็8x8ได้ป๋านี่
8x8
ครับป๋าก็กำลังแพ็คครับกำลังเตรียมรอใส่ดอกครับป๋าตองประกอบเสร็จก็แพ็คใช่ไหมป๋า
ครับ
ก่อนเดินทางไปส่งมอบนะป๋าตอง อุปกรณ์ต่างๆนี่เป็นชุด 8x8 นะครับนี่ก็เป็น 4x4 แล้วข้างในก็จะเป็น 4x4 ครับเป็นชุดเสียงกลางครับ 4x4 แล้วก็อาจมี ประกอบเตรียมส่งชุด 8x8 ด้วยตัวนี้ลูกค้ามารับเองมากครับกำลังประกอบตะแกรง วันนี้ก็กำลังติด ฟิลเตอร์ครับกำลังดมกาว <laughs> อุปกรณ์ต่างๆอ่ะฝากติดตามโปรโมชั่นด้วยแล้วกันนะโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงบรรยากาศยามเที่ยงนะวันนี้ที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกชั่วโมงอัปเดตทุกนาทีให้ได้ชมกันนะโปรโมชั่นมากมายให้ได้ชมได้เลือกสรรกันนะครับวันนี้มีหลากหลายโปรโมชั่นโปรใหม่โปรเดิมโปรราคาเดิมอุปกรณ์ต่างๆครับให้ได้ชมกันอัปเดตทุกวันทุกรายการ ก็จะเป็นมือหนึ่งมือสองครับขยับทุกจังหวะขยับทุกราคา ให้ลูกค้าได้ชมครับขยับทุกเวลานะครับ มีขึ้นมีลงเหมือนไหมป๋า
ครับมีขึ้นมีลง
เขาเรียกว่าซื้อขายแบบสายการบินใช่ไหม
ครับขายกัน
<laughs> โปรโมชั่นเรามีเด็ดๆทุกวันให้ได้ชมกันนะครับมีโปรใหม่ๆมีโปรนาทีทองช่วงไลฟ์สดฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันในช่วงไลฟ์สดช่วงอัปเดตข้อมูลต่างๆนะป๋า นี่ก็เป็นแผ่นดินไหวครับดอก i4S นี่ครับนี่ i4S โค้งหล่อ โอ้แน่นๆเลยตัวนี้ครับไม้อัตราภูเขาอัดแน่นๆเลยป๋าตองวันนี้ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับ 0856313001 0927566497 นี่ครับนี่ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วตัวลำโพง i4S โครงหล่อนี่ครับ ประกอบให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกสรรหาทุกวันนะครับมีโปรใหม่ๆให้ได้ชมกัน นะครับวันนี้อัปเดต 25 กุมภาพันธ์บรรยากาศช่วงวันเที่ยงกับ 30 นาทีนะป๋า ป๋าตองถ้าแกไม่เมาแกก็ขยันนะป๋าตอง เกียร์ทีละป๋าตอนนี้ ถึงเที่ยงยัง
ยังครับ
5 โมงกี่นาที
5:55ครับ
5:55ยังไม่เที่ยงนะป๋า
ยังครับ
5:55 25ใช่ไหมวันนี้ กุมภาพันธ์นะครับนี่ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นนะฝั่งนี้ก็กำลังเตรียมประกอบส่งมอบ รถแผนกเพียรแผนกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทยอยเร่งส่งมอบนี่ทีก็มีเวลาจับด้วยครับเนี่ย นี่ครับเพียรถึงอุปกรณ์ต่างๆ
เอาของเพื่อนกันเลยสู่บี
นี่ตัวนี้2x2ไหมนี่ เอา2x2ไปครับ 2x2 ตัวนี้ก็ขายดีครับมาติน18 นิ้วนะครับ1,999 บาทนะครับ โปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์นะครับนี่ถึง28 กุมภาพันธ์ไม้ดีทีเด็ด7ชั้นนะครับไม้อัด20 มิลตะแกรงปั๊มโรงงานนี่นะครับเพิ่มฟิลเตอร์ได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการตัวนี้ครับแล้วก็ทีที่1นี่ครับนี่เธอเป็นขายดิบขายดีครับตัวนี้ทีที่1เนี่ยดูไม้อัดไม้ดีทีเด็ด7ชั้น20 มิลนะตัวนี้นี่ครับให้ลูกค้าได้ชมกัน เนี่ยเราเคลือบแลกเกอร์เป็นสีนี้ปกติเนื้อไม้เป็นสีขาวครับเนื้อไม้จะขาวอย่างนี้ จะขาดขาวอย่างนี้นะครับนี่ไม่ต้องโป๊เยอะครับโป๊แต่ว่ารอยน็อตแค่นี้ครับ ไม้ไม่ต้องโป๊เลยครับเพราะไม้มันสวยอยู่แล้วครับ ไม้ไม่ต้องโป๊เลยครับไม้ เราก็แค่โป๊ตรงรอยแม็กแค่นี้ครับโป๊นิดเดียวบางๆแค่นี้ครับ นี่ครับนี่ตัดด้วยงาน CNC สวยๆตัวนี้ครับเนื้อไม้ก็ชิดกันทาด้วยกาวยิงแม็กครับนี่ ถ้าเป็นตัวที่หนาๆหนักก็อัดน็อตเข้าไปครับเพื่อให้มันแข็งแรงทนทานและตู้ไม่กระเพื่อมนะพิเศษหน่อยตู้มาตินเราเพิ่มความลึกเข้ามานะครับ เนี่ยเพิ่มความลึกเข้ามาเพื่อให้ได้ลูกเบสที่ลึกยิ่งขึ้น 1,999 บาทตู้เปล่านะครับตัวนี้ นะฮะฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับมีโปรใหม่ให้ได้ชมกันทุกวันอัปเดตวันนี้น่าจะประมาณเที่ยงนะป๋าตองเนาะ เนี่ยด้านในก็ลูกค้าก็มารอรับครับด้านในมี2x2ครับด้านในครับ เนี่ยด้านในก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับนี่กำลังนี่ประกอบกันสดครับนี่ ระวังโดนเนี่ยครับเนี่ยดอกลำโพงครับตัวนี้ลูกค้าได้ใช้ ยกดอกโชว์ยกดอกโชว์นะครับนี่ ลูกค้าเลือกดอกนะครับนี่นี่ดอกที่เด็ดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ นี่นะครับนี่ ยังไม่ได้ติดโลโก้นะครับนี่ ที่เด็ดใหม่ล่าสุดไว้3 นิ้วตัวนี้ครับไว้3 นิ้ว นี่เป็นรุ่นใหม่ที่ใหญ่กว่าตัว350 วัตต์ตัวนี้นะตัวนี้ประมาณรุ่น500 วัตต์ตัวนี้ครับรุ่น500 วัตต์ มี2รุ่นใช่ไหมตัวนี้ มี3รุ่นเนาะมีรุ่นเคลือบกันน้ำแล้วก็เป็นรุ่นคล้ายๆกับดอก ตัวสวยๆเนาะนะครับมีหลายรุ่นหลายไซส์ครับ เรามีรุ่นตัวถูกก็มีครับ350 วัตต์นะครับ400 วัตต์แล้วก็ตัว500 วัตต์นะครับตัวนี้ นี่ครับด้านในก็เนี่ยลูกค้าก็กำลังรอครับ กำลังเตรียม ลงระบบเสียงครับด้านใน เดี๋ยวกำลังเตรียมระบบเสียงเดี๋ยวจัดชุดรอ ขาก็เนี่ยเราปิดประตูครับข้างใน เตรียมระบบเสียงครับด้านในก็ลูกค้าก็รอรับครับ <laughs> นั่นในสตูดิโอครับ รอรับอุปกรณ์ต่างๆครับด้านใน ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยแล้วกันทั้งแผ่นดินไหวเทอร์โบมาตินตู้ลำโพงต่างๆก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับอัปเดตวันนี้ประมาณเที่ยงนะ25 กุมภาพันธ์ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ตัวนี้เช็คหมดแล้วเนาะอุปกรณ์สงสายครับให้มันครบนะครับตัวนี้ไม่ต้องแถมสว่านนะป๋าตองนะทีมงานป๋าตองนะ วันนั้นอะไรป๋าวันนั้นแถมอะไรป๋าสว่านใช่ไหมป๋า
สว่าน
ดีแล้วลูกค้าซื้อตู้เปล่าไปแถมสว่านให้นะปลาตอง คุ้มค่าแล้วคุ้มค่ามากครับแถมสว่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อัปเดตโปรโมชั่นทุกวันที่อุบลราชธานีขอบคุณครับ สวัสดีครับ